สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ตั้งแต่แม่ไหมเปลี่ยน ชื่อช่องนี้เราก็ไม่ได้เจอกันอีกนะคะ เพราะว่านานเลยแม่ไหมไม่พอดี ภารกิจเยอะค่ะ แล้วก็เหมือนน้อยๆไม่เหมือนแบบว่า ไม่กระตือรือร้นนะคะ <laughs> นานๆเรามาเจอกันนะคะ วันนี้แม่ไหมจะพามาชม บอนจงอางค่ะ พญาจงอางโบราณเนาะที่แม่ไหมปลูกไว้แล้วก็ เพิ่งจะจัดไปเมื่อวานเนี่ยค่ะ จัดสวนข้างบ้าน เพราะว่าตอนนี้อากาศร้อนมาก แล้วตอนนี้ช่วงเนี้ย หน้าบ้านแม่ไหมนี่หันไปทางตะวันออกด้วย แล้วก็เขาจะไอร้อนเข้าบ้าน แล้วอีกอย่างที่บ้านแม่ไหมเนี่ยจะเปิดเป็นร้านเสริมสวยนะ ก็จะร้อนมาก ไม่มีแอร์ค่ะท่านผู้ชม ก็เลยแม่ไหมก็เลยจัดบ้าน จัดให้เขาแบบว่ากันร้อนนะคะ เนี่ย ตอนนี้แดดก็กำลังจะส่งมานะคะ เนี่ย เวลาแม่ไหมหันไปทางเนี้ย แดดก็จะส่องตาพอดี เนี่ยค่ะท่านผู้ชม ต้นสูงใหญ่มากเลยค่ะ เนี่ยนี่ดูแม่ไหม แม่ไหมสูง170นะคะท่านผู้ชม นี่แม่ไหมก็จะ เป็นหน้าต่างใช่ไหมคะ แม่ไหมก็จะมาบังไว้ตรงนี้พอดี ก็ให้พื้นเขาสูงนิดนึงค่ะ เนี่ย ใบเขาใหญ่มากค่ะ เพราะว่าแม่ไหมชอบต้นไม้ที่เขามีความ เป็นป่าป่านิดๆนะ เราจะชอบสไตล์แบบ เป็นป่า แต่ว่าก็งูเยอะเหมือนกันนะบ้านแม่ไหมอ่ะ แม่ไหมก็มีแมว ก็สามารถไล่งูได้เนาะ นี่แม่ไหมก็จะปลูกไว้ 4-5 ต้น สวยนะ สวยมากเลยค่ะท่านผู้ชม แล้วก็เย็นด้วยดีด้วยบรรยากาศร่มรื่นดูสิ หน้าแม่ไหมใหญ่แล้ว ใบนี้ใหญ่กว่า อันนี้คือใบไม่ใหญ่มากนะ ใบเนี้ย ใบที่ใหญ่ก็คือใบข้างบนนะคะ นี่ กลางเป็นร่มได้เลยค่ะท่านผู้ชม ชื่อพญาจงอางโบราณค่ะ ใครชอบก็หามาปลูกได้นะคะ นี่พญาจงอาง คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องบอนสีแม่ไหมด้วยนะคะ เพราะว่าไม่ได้ลงคลิปนาน ขอบคุณนะคะที่ติดตาม เปลี่ยนช่องใหม่นี้ก็อย่าลืมกันนะคะ ช่องเดิมนี้ชื่อผักบ้านๆกับแม่ไหม แต่ช่องนี้เปลี่ยนเป็น บอนสีแม่ไหมค่ะ ลุงป๊อกนะ ลุงป๊อกพาแล้วแกบอกต้องเปลี่ยนชื่อ <laughs> เดี๋ยวถ้าคลิปนี้แกไม่ดูก็ดูน่าดูนะคะท่านผู้ชม <laughs> สวัสดีค่ะ